ลูกค้าบอกว่าอยากใช้งานแบตเตอรี่ NMC นะครับแต่อยากใช้งานในรูปแบบระบบ สิบสอง โวลต์นะครับทำให้หน่อยได้ไหมอ่านะครับมันมีลูกค้านะครับหลายท่านนะครับที่ต้องการอยากใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียม NMC เพราะว่าเห็นมันใช้งานดีเห็นคนใช้งานกันเยอะนะครับเรื่องการใช้งานนิ่งเสถียรอะไรต่างๆเนาะก็หลายคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้อยากได้แบบระบบ สิบสอง โวลต์นะครับทำให้หน่อยเอาไปใช้งานกับพวกอินเวอร์เตอร์ใช้ switching ชุดนอนนาอะไรต่างๆนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะว่าระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันทำได้ไหมนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นพวกระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยเราก็จะใช้เป็นพวกแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเพราะว่าแรงดันมัน สามจุดสอง โวลต์นะครับพอเราทำระบบ สิบสอง โวลต์มันก็พอดีกับพวกระบบเอ่ออินเวอร์เตอร์ที่มันจะทำงานได้แล้วก็เรื่องระบบชาร์จนะครับแต่ NMC เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับไม่ค่อยแนะนำและก็สำหรับผมนะผมจะไม่ทำเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำสี่ก้อนเนี่ยนะครับเป็นระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยโวลต์มันก็เกินนะครับพอโวลต์มันเกินปุ๊บมันก็ไปมีปัญหากับเรื่องระบบชาร์จนะครับมันชาร์จไม่เต็มนะครับอันนี้คือปัญหานะครับพอเราเอาสามก้อนมาประกอบเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ก็ได้แรงดันสูงสุดสิบ เอ่อ สองจุดหก โวลต์นะครับปัญหาก็คือย่านช่วงใช้งานมันมันน้อยนะครับใช้งานได้ไม่ สองถึงสาม โวลต์ก็แบตหมดนะครับไม่ใช่แบตหมดนะอินเวอร์เตอร์ตัดนะครับอันนี้ก็คือปัญหาของตัว NMC ที่มันไม่สามารถทำระบบ สิบสอง โวลต์ได้แบบเหมือนพวกลิเธียมนะครับแต่บางคนเขาก็ทำกันนะทำกันเอาสิบเอาสามเซลล์บ้างสี่เซลล์บ้างเอ่อต้องประดัดแปลงเรื่องการชาร์จนะครับเรื่องเครื่องชาร์จของเรานะครับแต่ผมผมจะไม่รับทำเลยนะครับผมจะทำระบบถ้าเป็นลิเธียม NMC เนี่ยจะทำระบบ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด โวลต์ขึ้นไปนะครับทำไมนะครับมันถึงทำเหมือนลิเธียมไม่ได้เพราะแรงดันมันไม่เท่ากันนะครับอย่างพวกลิเธียมฟอสเฟตแรงดัน สามจุดสอง พวก NMC นะครับแรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับมันเลยทำระบบ สิบสอง เนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดียังไงอ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาสี่ก้อนนะครับมาต่อเป็นระบบเอ่อสิบสอง โวลต์อ่ะผมจะคำนวณให้ดูนะครับหลายๆท่านที่รอใช้งานอยู่จะได้เปลี่ยนใจนะครับอ่าจะได้ไปหาระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์แทนนะครับแรงดันแรงดันชาร์จเต็มของตัว NMC นะนะครับก็คือ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ สี่จุดสอง นะครับคูณสี่ก้อนแรงดันสูงสุดที่มันจะเต็มก็คือ สิบหกจุดแปด โวลต์ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับทีนี้เครื่องชาร์จของพวกเรานะครับที่มันอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นพวก พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม พี พี ที ตัวเล็กๆนะครับพวกเอ่อที่ขายกันทั่วไปนั่นแหละส่วนใหญ่มันจะตัดที่ สิบสี่ โวลต์นะครับพอมาตัดที่ สิบสี่ โวลต์ไอแบตของเราเนี่ยมันก็จะชาร์จไม่เต็มนะครับเพราะว่ากว่ามันจะเต็มก็คือ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยชาร์จไม่เต็มสักทีนะครับอืมนี่แหละปัญหาของตัว NMC ที่มันทำระบบ สิบสอง โวลต์ไม่ได้แล้วอินเวอร์เตอร์ล่ะนะครับอินเวอร์เตอร์เป็นพวก switching ระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันรับไฟได้สูงสุดเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะเอาเอ่อสี่ก้อนนี้มาต่อถ้าเป็นระบบ สิบสอง นะครับทีนี้ถ้าเอาออกไปอีกหนึ่งเซลล์ล่ะ นะครับเอาแค่สี่เซลล์เนี่ยมาทำเป็นระบบสิบสองนะครับเดี๋ยวคำนวณให้ดูอ่า สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสอง คูณสาม สามก้อนก็แรงดันเต็มสูงสุดเนี่ยที่ สิบสองจุดหก โวลต์อ่าทีนี้เนี่ยชาร์จเต็มแล้วนะครับ charger พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ เอ็ม พี ที อะไรก็แล้วแต่นะชาร์จเต็มแล้วนะครับ สิบสองจุดหก โวลต์เต็มแน่นอนเกินอีกนะครับแต่ทีนี้ย่านแรงดันที่เราจะเอาไปใช้งานนี่มันน้อย นะครับมันน้อยยังไงนะครับอย่าง อุปกรณ์พื้นฐานพวกระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยเช่นอินเวอร์เตอร์ สิบสอง โวลต์หลอดไฟ สิบสอง โวลต์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไปตัดกันอยู่ที่ประมาณ เก้ากว่าโวลต์ สิบ โวลต์ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันตัดที่ สิบ โวลต์อ่ะเราก็มาลองมาไล่ดู สิบ โวลต์ สิบเอ็ด สิบสอง โวลต์นั่นก็หมายความว่าแบตของเราเนี่ยเราใช้งานได้แค่ สาม โวลต์เท่านั้นเองนะครับเอ่ออินเวอร์เตอร์ก็ตัดไปแล้ว นะครับอ่าหลอดไฟมันก็อ่อนแล้วดับแล้วนะครับก็ใช้งานไม่ได้แล้วครับมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับอ่านี่แหละที่ผมบอกว่าผมไม่อยากจะทำให้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาลิเธียมฟอสเฟตล่ะนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยแรงดันเขา สามจุดสอง สามจุดสอง นะครับคูณสี่เข้าไปนะครับแรงดันเขาจะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด โวลต์นะนั่นก็หมายความว่าเหมาะกับการนำมาชาร์จพวกระบบ charger ที่มันอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่นะครับก็พวกอินเวอร์เตอร์พวกอะไรมันก็เหมาะนะครับเพราะว่ามันอยู่ในย่านที่อุปกรณ์พวกระบบ สิบสอง โวลต์จะทำงานได้นะครับแต่พวกนี้มันถ้าสูงก็สูงเกินไปต่ำก็ต่ำเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพวกนี้เนี่ยมันเหมาะกับการนำมาทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ขึ้นไปพวกนี้นะครับตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับทุกท่านที่นะครับสนใจนะครับอยากสั่งประกอบหรืออยากนำพวกเซลล์แบตเตอรี่ไปประกอบเองนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีตั้งแต่ขนาด หนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อย จนถึง สองร้อย สามร้อย แอมป์นะครับแต่จะเป็น เอ็ม ซี นะลิเธียมตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำนะครับจะมาเน้นแต่พวก NMC นะครับจะเป็นพวกประกอบเป็นตู้แบบนี้นะครับหรือว่าตีลังไม้นะครับอะไรก็สามารถสั่งได้อยากได้ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือจะเอาไปประกอบเองนะครับอยากลองประกอบหัดประกอบนะครับมีพื้นฐานพอทำได้ก็อ่ายินดีนะครับก็สามารถจัดเป็นชุดให้ บี เอ็ม เอส ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านเข้ามาติดตามนะครับรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ